โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง TJN Story นะครับผม ก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาฝึกสมองกันนะครับโดยการที่เราจะมาฝึกสมองโดยการที่เราจะต่อเลโก้กันนะครับผมก็ เดี๋ยวตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเลโก้ก็ เอาง่ายก็คือผมสั่งมาจากใน Shopee นะครับผมก็จะมาฝึกการต่อโมเดล เลโก้กันดูนะครับว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็มันยากแค่ไหนหรือว่ายากหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่เคยต่อเลโก้นะทุกคนแต่ผมเพิ่งเอาง่ายเลยก็ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาต่อเลโก้นะทุกคนปกติผมจะเป็นคนไม่ค่อยต่อพวกเลโก้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดว่าดูจากคลิปหลายๆคนแล้วอ่ะคือผมเคยเข้าไปดูหรือว่าผมเห็นแฟนน่ะต่อเลโก้อะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นการฝึกสมาธิและ ฝึกสมองมากเลยทุกคนว่าเราจะต่อแบบไหนเพื่อให้มันออกมาดีนะครับแล้วก็ใช้เวลานานหรือไม่นาน ก็ประมาณนะครับก็เอาง่ายเลยผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะทุกคนก็ ดูไปแล้วกันเนาะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอากล้องลงมาเนี่ยคราวนี้ก็คือผมจะให้ทุกคนดูนะว่าระดับแรกเราจะทำยังไงต่อโอเคไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอหักกล้องลงนิดนึงโอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็คือเอากล่องออกมานะผมก็แล้วก็กล่องนี้จะไม่มีประโยชน์แล้วนะทิ้ง <laughs> แล้วก็จะมี นี่ ก็จะมีแบบให้เราประมาณนี้นะครับผมก็จะมีรูปแบบให้เราว่าเราจะต้องต่อแบบไหนนะครับทุกคนนี่เห็นไหม แล้วก็จะมีหน้าหลังนะครับผมก็จะมีบอกตั้งแต่ คัดแยกสีนะครับผมก็ระดับแรกเราก็เอาแบบมาก่อนแล้วก็เราก็จะแกะถุงนะครับผมก็จะมีมาประมาณนี้ไม่เยอะครับผมเพราะว่าตัวมันค่อนข้างเล็กเนาะ จะบอกว่าเล็กไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอาแบบให้ทุกคนดูนะ นี่ น้องอ่ะตัวเล็กนะครับประมาณนี้เลย ก็ง่ายเลยผมเพิ่งประกอบเสร็จ ตัวแรกแต่ถามว่าอัดคลิปไหมก็อัดนะครับแต่ก็ไม่ได้เอาลงหรอก ก็ให้ทุกคนดูว่าน้องตัวประมาณนี้นะครับเท่าฝ่ามือนะครับน้องน่ารักนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจหรืออยากต่อหรือว่าฝึกสมองฝึกสมาธิอะไรเงี้ย ก็ลองสั่งใน Shopee ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา มาต่อกันเลยดีกว่า อันนี้ให้น้องนั่งยืนนี่โอเค ระดับแรกเราก็จะแกะถุงก่อนนะทุกคน แกะง่ายฉีกง่ายครับแล้วก็เทครับ ถ้ามีขยะทิ้งซะนะโอเคไม่งั้นก็เก็บใส่กล่องเดิมไว้ โอเคครับผมก็ระดับแรกเราถ้าอยากประกอบง่ายๆก็คือต้องแยกสีนะทุกคนแต่สำหรับผมก็ คิดว่าการแยกสีอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบมา คำๆแบบลูบๆว่าแบบจะกลัวหลงไหมอะไรเงี้ยโอเคเราต้องมีตัวช่วยก็คือ น้องค่อนข้างชิ้นเล็กนะครับเราก็ต้องใช้แหนบ หรืออะไรเงี้ยมาช่วยกัน โอเคครับเดี๋ยวระดับแรกเราก็ต้องคัดแยกสีก่อนนะครับผม คัดแยกสีแล้วก็แบบของมันนะทุกคน นี่แบบมันก็จะมีประมาณนี้นะเลโก้อ่ะ อันนี้แบบต่อง่ายสุดแล้วที่ผมสั่งมาโอเคครับเดี๋ยวผมจะแยกสีก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนก็เราจะแยกออกมาประมาณนี้อาจจะกระดูกระจายนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะไงก็คือเศษมันเยอะมากเลย บางอันก็อาจจะขาดด้วยซ้ำนะทุกคน อันนี้น้องเป็นหมายเลขเท่าไหร่เนี่ย หมายเลขที่11นะครับทุกคนมันจะมีเบอร์บอกอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้เห็นป่ะน่าจะเห็นแหละ แล้วก็ หลังจากนี้เราก็จะทำการ ประกอบเลยนะทุกคนก็คือเราจะต่อน้อง ให้ทุกคนดูนะครับผมแต่ผมจะเป็นทำการแบบเร่งเวลาให้ทุกคนดูนะทุกคนเพราะว่าการต่อน้องเนี่ยก็คือมันใช้เวลานานมากเลยนะทุกคนเพราะว่าตัวเนี้ยน้องตัวเนี้ยผมกว่าจะต่อเสร็จนี่ใช้เวลาเกือบ 2-3 ชั่วโมงเลยนะทุกคน แต่ทุกบางคนก็อาจจะไม่ถึงนะทุกคนแต่ก็ นั่นแหละผมก็จะพยายาม ทำให้เสร็จเร็วที่สุดแหละโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเริ่มมาต่อน้องกันเลยดีกว่าครับผมก็โอเคครับผมก็ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดูนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะเริ่มการต่อเลยแล้วกันเนาะโอเค โอเคครับทุกคนก็อึดใจเดียว ผมใช้เวลาต่อนานมากเลยนะตอนนี้คือทั้งอาการคือมันเริ่มดึกแล้วไงครับทุกคนดูดิ เพิ่งได้ระหว่างตัวกับเริ่มหัวนะทุกคน ก็ยังเหลืออีกเยอะนะ บอกไว้เลยว่าแบบ ค่อนข้างหนักอยู่ ก็ง่วงด้วยไง ก็จะหลับแล้วแหละ <laughs> มันก็เลยค่อนข้างใช้เวลานิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เริ่มต่อกันใหม่ก่อนที่จะหลับนะทุกคน โอเคทุกคน ก็ต่อมาประมาณนี้นะก็จะจบแล้วนะ คนก็จะหลับแล้ว <laughs> แล้วก็เราก็จะมาประกอบส่วนตัวกับขานะครับ ตืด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 ประกอบตัวก่อน ระดับแรกจะอยู่ไหมเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันไม่ยอมอยู่ทุกคน เอาละ บางทีชิ้นส่วนเขาก็ไม่ได้อยู่ครบนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นไร มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย โอเค นี่นะครับทุกคน ผมก็จะต่อแล้ว เสียงผมก็จะเริ่มง่วงๆแล้วนะครับ โอเคครับผม นี่ได้แล้ว แล้วก็มาต่อเท้านะครับ เท้าอยู่ตรงนี้ เท้าต้องห่างนิดนึง เดี๋ยวเดินสะดุด อ่ะ ต่อผิดเสย อาการของคนง่วงอะนะ โอเค มาครับ ก็นี่นะครับทุกคน ปึ๊บ อุ๊ย ดังกรึบ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็น้องเสร็จแล้วนะครับ มิกกี้เมาส์นะครับผม ใส่หมวกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่ให้ดูเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับผม ก็เราก็ได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ก็น้องตัวเล็กน่ารักกระมุกลุกเลย ก็คือฝึกสมองได้ดีมากเลยนะคน แต่รอบนี้ก็คือบอกว่าเลยว่าใช้เวลานานมากเลยทุกคน ดูดีน้องน่ารักนะ ใครที่ชอบต่อเลโก้ก็ลอง ซื้อมาฝึกสมอง แล้วก็ฝึกสมาธิดูนะทุกคน แต่ก็เสี่ยงอาการที่ว่า ปวดหลังนะ นั่งนานจัดนอนต่อก็ไม่ได้ไง อุ๊ยน้องหน้าคว่ำโอเคนี่ประมาณนี้ นี่ครับผมก็2ตัว อันนี้ผมสั่งมาเป็นเซตคู่นะผมก็ สั่งมา เดี่ยวๆนั่นแหละ แต่คือเราเห็นมันเป็นแบบตัวคู่กันอยู่แล้วไง เราก็เลยสั่งมาทั้ง2แบบ แล้วน้องก็จะมีคู่กันนะครับผม โอเค น่ารักไหม โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็คือถ้า ใคร ชอบให้ผมต่อเลโก้หรือว่าแบบสไตล์เนี้ยก็คือเอาง่ายเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูได้นะครับผมก็ อาจจะมี บ้างเนาะที่แบบเสียงงัวเงียผมพอดีผมอัดคลิปดึกไปหน่อยนะทุกคน โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับผมก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากก็คือเดี๋ยว EP ต่อไปผมก็จะทำต่อเลโก้ให้ทุกคนดูนะครับ ก็อาจจะมีหลายตัวละครอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังสั่งล็อตใหม่อยู่ แล้วก็ ยังเหลืออีกประมาณ 3-4 ตัวที่อยู่ที่ยังไม่ได้ต่อนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเอามารอบหน้าว่าผมจะพาทุกคนไปต่อโมเดลรูปแบบไหน หรือว่าจะเป็นน้องมิกกี้เมาส์แต่เป็นคนละชุดอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเราจะ ไปต่อตัวละครแบบไหนนะครับผม โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อุ้ยน้องน่ารัก น้องน่ารัก น้องน่ารัก